ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มาชมรถ นะครับที่เป็นเช็คสภาพใหม่ยังว่างอยู่นะครับนี่อ่าจัด ติดตั้งใบดงใบดันใหม่NASAนะครับผมให้ เอฟ ซี ไว้ อ่าสวยๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะนำชมโซน ด้านในนี้แล้วกันประมาณสักห้าคันสำหรับคลิปนี้อ่าคัดสวยๆให้เลยนะครับผมอ่าที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ก่อนรับชมขออนุญาตนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราได้อัปเดตลงไปซึ่งเคแทรกเตอร์ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่ครับจังหวัดบุรีรัมย์ตรงนี้เข้ามาด้านในแล้วครับหน้าร้านก็จะประมาณนั้นติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ตรงข้ามไปรษณีย์เยื้องๆกับเทศบาลกับที่ว่าการอำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ นะครับจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองอันนี้เป็นมือสองทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าชุดดันดินเนี่ยเป็นของใหม่NASAอ่ะเดี๋ยวพาชม นะครับมีคันไหนบ้างห้าคันที่รีวิวตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับใบดันใหม่นะครับยางใหม่สี่เส้นอ่าขาดสติกเกอร์ตรงนี้นิดนึง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รอเบิกศูนย์อยู่นะครับของยังไม่มานะครับอันไหน ที่นั่นก็จัดให้ใหม่เลยเบาะก็เป็นใหม่ให้ไปเลยแผ่นหลังคงหลังคาพวกนี้ใหม่หมดนะครับอ่าอันไหนที่จะทำให้มันสวยเราก็จัดให้ เอฟ ซี ไปเลยสวยๆ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวเป็นตัว เอส พี นะรถเดิมเครื่องอะไรไม่เคยแกะครับแต่ว่าเก็บให้สวยไปเลยนะให้มันสภาพใกล้เคียงรถใหม่ เล่มปีหกสามนะครับคันนี้ นะได้ใหม่ไปหลายอย่างครับยางใหม่ใบดันใหม่ นะครับเช็คใหม่ อ่าสวยๆ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับผมปีหกสาม นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้าสี่สิบแรงเป็นตัว เอส พี นะครับผมจะได้อุปกรณ์ใบดันผันหลังนะครับใบดันเป็นของใหม่ผันหลังก็อ่าเป็นมือสองสภาพดีนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสามที่นี่ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไข นะครับผม อ่า แอล สี่สิบ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้สวยๆแบบนี้เลยได้ใบดันใหม่ยางใหม่เบาะอะไรใหม่ได้ใหม่ไปเลยครับเช็คใหม่ สภาพเหมือนรถใหม่ นะครับแต่ราคาย่อมเยาครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรีสามร้อยโลรถสวยๆตามนี้เลย ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้ใบดันใหม่NASAเช่นกันนะครับ ใบดันใหม่NASAเสียงอาจจะมีเสียงแทรกดังนิดนึงครับคลิปนี้เวลาเป็นช่วงนี้เป็นเวลาทำงาน ก็เอาเป็นสดๆอย่างนี้ครับมีเสียงเกียร์เสียงค้อนเสียงอะไรบ้าง นะครับอ่าก็ว่ากันไปต้องขออภัย เอฟ ซี ถ้าถ้าอาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเพราะว่าปกติผมจะรีวิวหลังเลิกงานห้าโมงแต่วันนี้ก็รีวิวในช่วงเวลางานก็จะมีเสียงแทรกๆมาก็เป็นเสียงสดๆการทำงานจริงๆอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้อุปกรณ์ใบดันผันหลังเช่นกันใบดันเป็นของใหม่ยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมเช็คใหม่ทั้งคันสวยๆเหมือนกันเลยนะครับรถมือสองสภาพรถใหม่ตัวนี้เล่มทะเบียนปีห้าเก้านะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน แอล ห้าสิบ จัดได้ สามแสนสองหมื่น นะครับ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนสองหมื่น ตัวนี้ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วน อ่า สี่สิบ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสน นะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อ่า โอเค สองคันผ่านไป ถัดมาเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี สามสิบสอง แรงตัว เอส พี ครับ ตัวนี้เล่มปี หกห้า เลยนะครับ รถยังใหม่ครับ สดครับ ใช้งานน้อย ชั่วโมงอยู่แค่ อ่า ห้าร้อยแปดสิบสาม ชั่วโมง ส่วนสองคันนั้นคันละพันเศษๆนะครับ พันชั่วโมง นะครับ คันนี้ ห้าร้อย กว่าชั่วโมง รถเดิมทุกจุดนะครับ สีเดิมทั้งคัน ยางเดิมสี่เส้น อุปกรณ์เดี๋ยวติดใบดันใหม่ อ่า เอาเอาตัวเอาตัวแบบไม่มีใบดันก่อนครับ ราคาเดี๋ยวนำเสนอแบบนี้ ไม่มีใบดันนะครับ ได้พันหลัง อ่าอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวใบดันเผื่อท่านใดสนใจค่อยค่อยสั่งติดราคาค่อยว่ากัน ส่วนวันนี้จะนำเสนอแบบตัวรถกับผันหลัง เล่มปี หกห้า รถ ห้าร้อย ชั่วโมง รถเดิมๆ เดิมทุกจุดการันตีความสวยเดิม นะครับ สีสันยังสดยางเดิมยังเต็มดี รถไม่เคยแกะอะไรครับ เดิมๆนะครับ ชั่วโมง ห้าร้อย นะครับ นะ ยางนี่เต็ม นะครับ ระบบไฟทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่เคยแกะครับ ท้ายเครื่องคลัตช์ทุกอย่างเดิมจริงๆนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เป็น สามสองหนึ่งแปด เอ พี ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์ตัวรถผันหลัง ส่งฟรี สามร้อย โล เล่มปี หกห้า จัดไฟแนนซ์ได้ พอๆกับ สี่สิบ แหละครับนะลดหลั่นลงมานิดนึง อ่า ถ้า สี่สิบ จะได้ สามแสน ตัวนี้อาจเอาตั้งไว้สัก สองแสนเจ็ด ก็ได้ครับ จัด สองแสนเจ็ด ถ้าจัด สองแสนเจ็ด ก็ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ สามสิบสอง นะครับ จัดได้เยอะครับ นะครับ อ่า เงินดาวแค่ สองหมื่นเก้าพัน ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เคแทรกเตอร์ หนองกี่บุรีรัมย์ ถัดมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ อ่า เช็คสภาพใหม่ ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิม เล่มปี หกสาม คันนี้ ข้อมูลเล่มทะเบียนปี หกสาม ชั่วโมงการทำงาน เดี๋ยวดูก่อน อ่า พันร้อยชั่วโมง ชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้ครับ เพราะรถรุ่นใหม่นี่ ชั่วโมงยังไม่เยอะเท่าไหร่ รถใช้งานน้อย แต่เราเช็คสภาพให้เหมือนรถใหม่ เก็บสีสันให้สวยครับ สีสันนี่เก็บให้มันดูสวยเฉยๆ เช็คระบบให้ใหม่ ยางหน้าใหม่ ยางหลังเดิม นะครับ ตัวนี้ ปี หกสาม ใช่ไหม หกสาม อ่า ราคา <coughs> เอาไป สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง ส่งฟรี สามร้อย โล ถัดมาเป็น บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส ตัวนี้รถปี หกสี่ หกสี่ หรือ หกสาม ประมาณนั้นนะครับ ไม่ หกสาม ก็ หกสี่ รถเดิมๆ สองร้อย ชั่วโมง นะครับ สถานะตอนนี้ขึ้นป้ายติดจอง ลูกค้าทำผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับ เราทำเรื่องให้ลูกค้าจองเอาไว้ ก็รอผลครับ ถ้าเปลี่ยนแปลงยังไงจะรีวิวให้ทราบอีกที อ่า ก็ อ่าส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่จะผ่านนะครับ แต่ถามว่าไม่ผ่านก็มีนะ บางเคสก็อาจจะไม่ผ่าน แต่ก็ลูกค้าจองเอาไว้ก็ขึ้นป้ายให้ครับ ติดจองลูกค้าที่โคราชครับมาจองเอาไว้ทำเรื่องผ่านโรงงานน้ำตาล สองร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงรถยังเดิมนะครับ สวยเดิม เป็น ยี่สิบเจ็ด แรงนะครับ สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส เป็นตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยตัวนี้จะได้ตัวรถใบดันนะครับราคาอยู่ที่ สองแสน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวถ้าหลุดจองยังไงจะรีวิวให้ทราบอีกที อ่าตอนนี้ก็สถานะติดจองไปก่อน อ่าทั้งหมด ห้า คันในคลิปนี้นะครับ สนใจคันไหนสดผ่อนนะครับ ว่ามารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขครับ นะที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ ห้า คัน ห้า รายการนะครับ สวยๆตามนี้เลยนะ เอฟ ซี ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมทดลองขับดูก่อนครับ ถูกใจค่อยคุยรายละเอียดจะซื้อจะขายค่อยว่ากันนะครับ อุปกรณ์เลือกเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ